สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้เจอ teacher มีนะคะ เดี๋ยววันนี้มาบอกเทคนิคอ่ะ ระหว่างรอคุณแม่ในรถนะ เดี๋ยววันนี้มาบอกเทคนิคกันนะคะว่าทำยังไงในการที่เราจะใส่น้ำหอมให้ถูกต้องนะ เดี๋ยววันนี้มีเทคนิคมาบอกกัน Hi everyone, today I wanna share the, about the tips of how to wear perfume perfectly through the day, okay? นะภาษาอังกฤษนะเขาเรียกว่าเวลาเราใส่น้ำหอมเขาเรียกว่า wear นะคะเขาใช้ว่า I wear perfume นะคะ คือเราจะพูดว่าเราใส่น้ำหอมนะ เราใส่น้ำหอมอะไร ไม่ใช่เรา I put perfume ไม่ใช่นะคะ no นะคะ no นะ เราจะใช้ว่า I wear เหมือนกับเราแต่งหน้าเหมือนกัน I wear makeup นะคะ I wear makeup เหมือนกันนะ อ่ะ โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยว teacher มี่ขอแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาก็ทักทาย ฮัลโหล hi bye bye ฮัลโหล hi bye bye ทักทายกัน teacher มี่ได้นะคะ ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะ ว่าบางคนบางคนคือการที่เราใส่น้ำหอมอย่างถูกต้องเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ไม่ใส่มากจนเกินไปหรือว่าน้อยจนเกินไปนะ เพราะว่าบางทีเคยเคยรู้สึกไหมว่าเราเดินผ่านบางคนแล้วแบบกลิ่นน้ำหอมคุณแบบว่าฉุนมาก คุณคุณทาน้ำหอมแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะ Today I wanna share about the tips of how you can wear perfume because it is so one of attract other people, okay? Just like a you want to look like a charming person, okay? คือถ้าอยากว่าดูเป็นคนมีเสน่ห์อะไรเงี้ย คุณจะต้องคุณจะต้องเอ่อใส่น้ำหอมให้ถูกต้องนะคะนะ you look charming นะคะแบบดูเป็นคนมีเสน่ห์นะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่น teacher มี่ขอแชร์ก่อน แป๊บหนึ่งขอแชร์ก่อนนะคะอ่ะเข้ามา เข้ามาช่วยกันแชร์ก่อนเร็ว เข้ามาเดี๋ยวช่วยกันแชร์ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนอื่น ช่วยกันแชร์ก่อนนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคว่าเราจะแบบ how to wear perfume นะ I love perfume ใครสนใจน้ำหอมนะ If anyone interest want to buy perfume, you can go to my shop at Amy Labella Worldwide ใครสนใจน้ำหอมนะคะ ก็ไปที่ช็อปของ teacher Amy ได้ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ที่ร้าน Amy Labella Worldwide La Bella La Bella แปลว่าผู้หญิงสวยนะคะ Bella La Bella นะเป็นภาษาอิตาเลียนนะคะ This is because I love to learn about the Italian languages. La Bella is mean a young woman beautiful, okay?
Right, at first um I wanna share first, okay, before I will tell you guys, okay? You can leave the comment here, right, because I can uh, read from you, okay? นะคะ ใครเข้ามาก็ทักทายฮัลโหล hi bye bye <laughs> ฮัลโหล hi bye bye ทักทายที่แชทกันที่ช่วยมีได้นะ เดี๋ยวจะได้คุยกัน เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวตอนนี้ขอแชร์ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวที่ช่วยมีขอแชร์นิดนึงก่อนนะคะ ขอแชร์ไปก่อนก็จะได้ที่จะมาบอกทริปกันวันนี้นะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้นะ พาคุณแม่มาซื้อของที่แมคโครก็ไม่ให้รอช้าค่ะ ก็อยากจะแชร์ทริปกันนี้ให้กับทุกคนก่อนเลย เดี๋ยวขอขอแชร์ก่อนนะ ก่อนที่จะไลฟ์ที่เอ่อ ไอ จี โอเคอือหืออ่ะใครเข้ามาก็ทักทายฮัลโหล hi bye bye กันได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ say hi กันได้นะ เรามาดูกันว่าเทคนิคคุณจะใส่น้ำหอมยังไงให้ติดทนนาน บางทีคุณแบบว่าไม่รู้วิธีไง เอ๊ะทำยังไงที่ฉันจะแบบว่า จะใส่น้ำหอมให้มันได้อยู่ได้นานนะ Today I wanna share the tips on how you can wear perfume in the long through the days, okay, so long hours. You need to choose the right type of perfume. คือเราต้องเลือกน้ำหอมให้ถูกต้องด้วยนะจ๊ะ นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอือหืออ่า โอเค ใครเข้ามาแล้วก็ชิแชทฮัลโหล hi bye bye กันได้ วันนี้ก็เป็นวันสุดสัปดาห์นะ วันหยุดสุดสัปดาห์ เมื่อวานเราเพิ่งมาคริสต์มาสกันไปใช่ป่ะ อืม เดี๋ยวขอแชร์ก่อน ก่อนอื่นเดี๋ยวที่ฉันมีขอแชร์ก่อนนะจ๊ะ ระหว่างนี้ เดี๋ยวจะพูดภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยเลยอ่า ใครเข้ามาก็ทักทายฮัลโหลให้ จ้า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 นะเราใกล้ปีใหม่แล้ว เมื่อวานเราไป Jingle Bell Jingle Bell Jingle Bell Rock เราไป Jingle Bell Rock กันมาแล้วนะคะ Jingle Bell Rock Jingle Bell Rock and Jingle Bell Jing Darling to the Jingle Down Dun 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 Jingle Bell Jingle Bell Jingle Bell Rock อ่ะใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะคะ บอก teacher มี่นิดนึงว่าเสียงดังฟังชัดดีไหมนะ Anyone come to join me you can leave the comments because I would like to know from you guys is um like the sound the signal is that okay or not นะคะ so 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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวดิฉันมีขอแชร์ก่อนนะ แชร์แป๊บหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคกันนะจ๊ะอืม alright เพราะว่าอันนี้เครื่องนี้มันจะโชว์แบบ อืม จริงๆน้ำหอมอะค่ะที่เรามีแชร์ไปแล้วว่าน้ำหอมมันมีหลายประเภทตามราศีใช่ไหม The last slide that I show you guys about uh, how to shoot right how to shoot the right um perfume depends on that zodiac okay but right now just I wanna share so how you can wear the perfume in the correct way and the perfectly way alright นะคะ อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวแชร์ก่อน โอเคเอาละโอเคใครใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ฮัลโหล hi bye bye กันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะแป๊บนึง I would like to share first, okay, before I wanna share about tips so how you can wear perfume, okay? เดี๋ยววันนี้มาบอกค่ะว่าแบบเอ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีนะจะจะแบบว่าเอ่อใส่น้ำหอมยังไง How you can wear perfume to makes you look charming all the time, okay? นะคือทำไงที่แบบว่าให้คุณแบบใส่น้ำหอมแล้วก็คุณยังรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ you look charming, you look charming นะคะ you look charming นะแป๊บหนึ่งขอแชร์ก่อน ขอแชร์ไปที่กลุ่มต่างๆก่อนนะแป๊บหนึ่ง Just moment, please, okay? Alright, you can leave the comment, okay, because I can read the comments from from everyone. เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยว teacher มี่จะอ่านนะ Uh, at the moment, I just want to live both between English and Thai at the same time, okay? For the next, I will separate the session in Thai and English, alright? ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้าจะแบบว่าแยกเป็นทั้งแยกภาษาไทย session หนึ่งอีก session หนึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะ โอเค อือฮึอันนี้เดี๋ยวแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะใครเข้ามาก็ช่วยกันแชร์ค่ะเร็วก่อนที่จะสอนเทคนิคในเรื่องของการใส่น้ำหอมนะ โอเค ใครอยากรู้เรื่องอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ inbox เข้าไปถามพี่ชัยมี่ได้ว่าเออวันนี้อยาก I wanna learn to how to make up, I wanna be the good shapes or anything or what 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 kind of the topics you want to learn, okay? I will teach you guys because I have so many knowledge about it. คือที่ฉันมีมีความรู้เยอะอะเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามนะ ก็ทักทายถามไถ่กันเข้ามาได้ว่า เอ้ยอยากจะเรียนอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ จะสอนให้ฟรีๆก่อน I will teach you guys for free first, okay? Right. อ่ะ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะแป๊บนึงนะ I want I, I would like to share. I wanna share, share, share. Help me to share ด้วย โอเค อ่ะ Before I will teach you guys, you help me to share ด้วย alright? มาช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ มาเร็ว ช่วยกันแชร์เร็วคนละหนึ่งแชร์ อ่าตื้อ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 ระหว่างนี้ระหว่างรอคุณแม่ไปช้อปปิ้งนะ During I'm waiting for my mom because she just do shopping. Yeah, so I want to share about the trips here, alright?
เดี๋ยวจะแชร์ทริปนิดนึงก่อน แป๊บนึงอ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วพอดีกลุ่มเยอะนิดนึงนะคะ กลุ่มเยอะมากนะเราก็เลยอยากจะแชร์นิดนึง เราก็อยากจะแชร์จ้ะวันนี้แต่งหน้าแบบแนวเกาหลีนะ Today I just wear makeup the style of Korean style. วันนี้แต่งหน้าแบบเกาหลีนะคะ because I use cushion, okay? So and I use a brush on, it's cream brush on, okay? You can see that because not look uh wow, yeah, and um, my face is just bright and look more natural, right? คือที่ฉันพี่จะแต่งหน้าแบบสไตล์เกาหลีนะ คือชอบไง I like it. I love Korean. <laughs> I love Korean. That's why I just um want to wear makeup look like the Korean style, okay? ฉันไม่ชอบเกาหลีชอบ K-pop. I love K-pop. Mm-hmm. Anyone love K-pop? Just can left the comment and tell me, okay? ใครชอบ K-pop เหมือนที่ฉันมีอ่ะพิมพ์มาค่ะ หรือว่าใครชอบเอ่อ J-pop. J-pop is mean Japan pop. K-pop stand for Korean pop, okay? Right. อือฮึใกล้ละรู้สึกมันจะ delay. It's just about the delays a little bit, okay? mm. Just because today is a Saturday, right? Mm-hmm. Ah, anyone to come to see me, you can chit chat with me, okay? อ่า text มาได้นะคะ text มาถามได้ You can text and ask me about the questions about the beauty, okay? Yeah. ถามได้ค่ะเรื่องสวยๆงามๆเนี่ย I love it, okay? I love it and I crazy about the beautiful things around me, okay? เป็นคนชอบเรื่องอะไรสวยๆงามๆอ่ะมันดูแล้วแบบว่าทำให้จิตใจเรา ดูแล้วมันชุ่มชื่น look more fresh, right? When I wake up in the morning, I just want to look okay, beautiful, look natural. อืมอ่ะมาเดี๋ยวเราไลฟ์ที่ ไอ จี เดี๋ยวเราไลฟ์ที่เอ่อ ไอ จี ด้วยนะคะโอเคแป๊บหนึ่งนะ คือไม่ให้เป็นการเสียเวลาไงระหว่างที่แบบว่ารอคุณแม่นะ During I'm waiting for my mom because she just um do shopping here and I wanna share about the trips, okay? คือแบบไม่ให้เป็นการเสียเวลาไงคะ เราก็แชร์ทริปไปค่ะ โอเค ไอ จี อยู่นี่นะจ๊ะ ไอ จี อ่า Anyone wanna see me at I G? Okay, I G here. อ่า I G here, Facebook here. Okay. อ่า Alright. อ่ะมา the next. Okay. Hi I G. Hi Facebook. Okay. Right, so and you can leave the comments about I G I G here, alright นะคะ Facebook here. Okay. Now because I will uh, speak English and Thai at the same time that I will tell you guys so how you can wear perfume in a perfect way, okay? เดี๋ยววันนี้ที่จะเดี๋ยววันนี้ที่ช่วยมี่จะมาบอกว่าคุณควรจะใส่น้ำหอมยังไงให้มันดูดี because it can make you look charming and attractive. Other people want to see you more, come to see you more, okay? นะคะคือแบบว่ามันทำให้คุณแบบเป็นคนดึงดูดน่าหลงไหลอยากให้คนอยากเข้ามาใกล้คุณนะ Anyone just want to closer and closer and closer to you, okay? Not depend on man or woman, okay? นะคะมันไม่ได้แค่แบบว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ All about men and women, you need to choose the right perfume for you, okay? นะคะคุณจะต้องไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายคุณก็จะต้องเลือกน้ำหอมให้เข้ากับคุณนะ The perfume should be to suit you, okay? นะล็อกประตูกัน <laughs> During when uh, at the parking, don't forget to lock. Use the Satan Satan lock, okay, for your safety, alright? นะนะคะอยู่ในที่จอดรถนะคะก็อย่าลืมกด central lock ด้วยโอเคมา Let's go the next. Actually, you need to shoot you need to know about the type of perfume first, okay? คือคุณจะต้องรู้ประเภทของน้ำหอมก่อนนะคะ The perfume have a okay like a cologne, yeah. อันแรกก็คือโคโลนที่เราเรียกโคโลนกัน The cologne is the percentage between alcohol and water, just a little bit, okay? Can wear just only two two hours two hours, okay? At least the young people always use it นะคะ Cologne นะ you can you can read from the labels, okay, the type of the perfumes, okay?
โคโลนเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมของน้ำหอม แอลกอฮอล์แล้วก็น้ำเนี่ยคือมีแอลกอฮอล์เอ่อโทษค่ะมีหัวน้ำหอมนิดหน่อยเขาจะอยู่ได้ไม่นานประมาณหนึ่งชั่วโมง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะนะ and number two E D T eau de toilette okay eau de toilette นะ Sometimes you just heard that about the type of perfume, just E D T. E D T is mean eau de toilette, okay? The percentage of alcohol and the perfume is much more cologne ก็คือ E D T เนี่ยเปอร์เซ็นต์ของน้ำหอมแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำคือเขาจะมากกว่าโคโลนนะคะก็คือมันจะอยู่ได้นานกว่าประมาณสามชั่วโมงนะ E D T can be at least a three hours, okay? Is men usually use it, alright? ก็คือผู้ชายมักจะใช้ E D T นะคะ E D T เนี่ยก็คือเขาจะอยู่ได้ประมาณสามชั่วโมงนะคะสามชั่วโมง And then for women should be to use it um, E D P E D P E D P uh, eau de eau de perfume is a perfume ก็คือเป็นหัวน้ำหอมนั่นเองนะคะ can uh, you can use it at least um, five or eight hour five or eight hour ก็คือจะอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมงด้วยกันนะคะถ้าเกิดว่าเป็นน้ำหอมนะ perfume women just usually to use, but okay, whatever the man can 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 use it. If you want to wear your perfume uh, very long hours, you can use the perfume, okay? But actually uh, from the article that I read that the mention is eau de toilette is for men, okay? ก็คือผู้ชายบางทีเขาก็แบบไม่อยากให้มันอยู่นานใช่ไหมก็จะมีน้ำหอมอยู่แค่เอ่อ E D P E D T เนี่ยก็จะประมาณสักสามชั่วโมง at least three hours, okay? ก็จะมีอยู่แค่ประมาณสามชั่วโมงเท่านั้น And then you need to wear perfume in the hot area. The hot area is mean that our body, they have a temperature, right? I will tell you guys what is the position is a hot temperature, warm temperature, okay? Because in that area you can wear your perfume in that area. เดี๋ยวดิฉันมีจะบอกนะคะว่าร่างกายของเรามันมีอุณหภูมิใช่ไหมคะมีอุณหภูมิในร่างกายแล้วมันจะมีส่วนที่ร้อนและก็อุ่นนะก็คือ hot and warm คุณจะต้องเอ่อใส่น้ำหอมในบริเวณที่เป็นอุณหภูมิสูงเพราะว่ามันจะทำให้น้ำหอมกระจายตัวไปได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้คนอื่นนะเห็นคุณด้วยอ่า hello hi my fan page from I G, okay? Today I share about how to wear perfume in a perfect way, okay?
นะคะเสร็จปุ๊บ Alright, what is the area? It's a hot hot temperature. It's your your neck. อันแรกนะคะ บริเวณที่แบบว่ามีอุณหภูมิสูงก็คือคอของคุณ your neck, and then your shoulder, alright, your shoulder ก็คือบ่าของคุณ The next armpit ก็คือบริเวณรักแร้นะคะสาม The three positions for the hot temperature of your body. I repeat again: your neck, okay, your neck, right? Hi, hi, Mister Award boy, right? Your your neck, okay, and your shoulder and your armpits. You can wear spread your <clears throat> perfume in that area here and armpits. Remember something: less is more, okay? Don't spread your perfume too much, okay? Less is more, right? นะคะจำไว้นะคะว่า น้อยยิ่งน้อยยิ่งดีนะ less is more ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ ก็คือให้คุณนั้นฉีดลงไปในบริเวณที่อุณหภูมิสูงของร่างกายคือข้อ บ่า แล้วก็ตรงบริเวณรักแร้นะฉีดไปนิดเดียวนะ จะทำให้คุณแบบจะทำให้มันอยู่ได้นาน It can help your smell of your perfume is long the whole day, okay? Alright. อ่า Sorry, I cannot uh, I can speak only English, okay? I don't understand about any Hindi or anything, alright? นะคะ ก็คือ อ่า and then try to avoid to spread spread your perfume in the air, okay? Because your perfume is falling down in the floor. Yes, you will lose, okay? Yeah. ก็คือแบบว่าสูญเสียเปล่านะคะ ก็คืออย่าพยายามแบบว่าเอาเอ่อฉีดน้ำหอมบนอากาศแล้วก็ให้ตัวผ่าเนี่ย no, avoid เพราะว่าน้ำหอมมันจะตกลงพื้นนะ Avoid. อ่ะ and the one thing you can spread in your waist here a little bit, uh, here a little bit, that's okay, can you can use it. Or don't try to avoid to uh, smell from the papers at the department store, okay? So when you go to the department store, yeah, your counter brands, just like the perfume, they will, okay, you can smell and taste. You need to taste from your skin because the right the right smell. คือเวลาเขาส่งเป็น paper เออเป็นเป็นเป็นกระดาษทดลองให้ตอนเวลาเราไปที่ห้างอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นมันจะไม่เหมือนนะ พยายามให้ test กับเวลาฉีดกับตัวเนี่ย มันจะเห็นได้ชัดก็มันจะได้กลิ่นที่ชัดเจนกว่านะ มันจะทำให้คุณแบบชัดอะ I love it. Today I wear J'adore, Christian Dior. This is the one that I love it. Okay, J'adore. <laughs> I love Christian Dior นะคะ Alright, so and the one thing you need to uh don't try to wear too much, and the one is here. I usually use this here and here also. Okay นะคะ Okay, everyone, use these tips. Okay, yeah, can helpful from you. Alright, and then if anyone interested about the perfume, yes, you can inbox me at my shop, Amy Labella Worldwide, okay, because I send to worldwide around the world. ใครสนใจน้ำหอมก็ทักมาได้นะคะ Now is the end of the year, the season, and we have a special motion, okay, we have a tax invoice, okay. คือตอนนี้เนี่ยใครสนใจน้ำหอมก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เหลือ ห้า วันสุดท้ายแล้วใช่ปะที่คุณจะใช้ลดหย่อนภาษีได้ก็ทักที่ช่วยมี่มาได้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนลิงก์ไว้ให้นะคะ ในตอนท้ายว่าให้ทักเข้าไปที่ร้าน Amy Labella Worldwide นะคะ โอเค Thank you everyone to join me today and see me the next live. Okay, don't forget, if you want to find out the special promotion, you can reach to at my shop, Amy Labella. Okay, Merry Christmas everyone. Bye bye. See me again. Bye ค่ะ.